เราไปตรวจสอบออกมาว่าโหวตรายชื่องูเห่าที่ไปโหวตให้กับพรรคร่วมรัฐบาลในการ
เอาพรรคแร
พรรคแรกก่อน
กเนี่ยเพื่อไทยอันนี้แฉโดยแฉนะ
ครับ
โดยคุณภูมิธรรมเวชยชัย
จักรพัฒน์ชัยสารจากอุดรธานีจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์จากศรีสะเกษธีระไตรสรณกุลศรีสะเกษผ่องศรีแซ่จึงศรีสะเกษนิยมช่างพาณิชช่างพินิจพิษณุโลกวุฒิชัยกิติธเนศ จากนครนายกและสุชาติพินโยจากนครราชสีมา
3 สสศรีสะเกษไม่น่าสงสัยเพราะไปประกาศตัวก่อนหน้านี้
ครับ
ว่าฉันจะไปภูมิใจไทยและอีก4คนนี้ไม่ต้องบอกก็รู้เพราะนั่งอยู่กับภูมิใจไทยอยู่แล้ว ก้าวไกล
ขวัญเลิศพานิชมาศชลบุรี
ชลบุรีคารมพลพรกลางมันเชียร์ชื่อ
อันนี้แน่นอนเลย พีระเดชคำสมุทรนี่สสเชียงรายนะก้าวไกล
ครับ
ก็ภูมิใจไทยเอกภาพเพียรวิเศษเชียงรายก็ภูมิใจไทยครับ
แล้วอีกหนึ่งหน่อ จากประชาชาติปัตตานีอนุมัติสู่สารอไปไหนเอ่ย
อนุมัติสู่สาลอตอนนี้อยู่พรรคประชาชาติแต่คนที่หล่อเลี้ยงดูอยู่เขาบอกกันว่าชื่อ บ้านใหญ่ที่ชลบุรีสองงูเห่าที่โหวตล่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 รอบนี้มี 12 ตัวที่ปรากฏชื่อ
ครับ
แต่ว่ากันว่าถ้าไม่ปรากฏชื่อมันจะมีงูเห่าอีกจำนวนมากครับ
ครับ
เราไปดูฐานคะแนนจากการโหวตดีกว่าครับ
ครับ
กองทัพงูเห่าที่โหวตเนี่ยสภาลงมติรับร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 66 วาระแรกเนี่ย รับ 278 ไม่รับ
ครับ
194 เสียง
จริงๆเสียงรัฐบาลมีแค่268 นะเสียงฝ่ายค้านเนี่ย209
ครับ เติมขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย74 เสียง
ครับ
74 เสียงห่างกันนะเอาละคราวนี้เรามาดูเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านครับนี่คือเสียงจริงๆของรัฐบาลครับ
ครับที่บอกว่า
รัฐบาลมี269
269นี่แต่โหวตไม่ได้1คนและไม่โหวตด้วยก็คือคุณชวนหลีกภัย
ครับ
ก็เลยต้องนับ268นะฮะ
เสียงของพรรคฝ่ายค้าน208ครับ
208เสียงนะ
ต่างกันเท่าไหร่พี่ช้างถ้าปกติ
61 เสียง
แค่61ครับแต่ปรากฏพอโหวตกันจริงๆรอบนี้78เราไปตรวจสอบออกมาว่าโหวตรายชื่องูเห่าที่ไปโหวตให้กับพรรคร่วมรัฐบาลในการ
ครับ เอาพรรคแรกเนี่ยเพื่อไทยอันนี้แฉโดยแฉนะ
พรรคแรกก่อน ครับ
โดยคุณภูมิธรรมเวชยชัย รุ่งขึ้นสายวันที่3ออกเฟซบุ๊กบอกว่ามี7คนที่เป็นงูเห่าและกำลังถูกสอบอยู่
จักรพัฒน์ชัยสารจากอุดรธานีจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์จากศรีสะเกษธีระไตรสรณกุลศรีสะเกษผ่องศรีแซ่จึงศรีสะเกษนิยมช่างพาณิชช่างพินิจพิษณุโลก วุฒิชัยกิติธเนศ จากนครนายกและสุชาติพินโยจากนครราชสีมา
3 สสศรีสะเกษไม่น่าสงสัยเพราะไปประกาศตัวก่อนหน้านี้
ครับ
ว่าฉันจะไปภูมิใจไทย
เอาละเราไม่ต้องแปลความกันง่ายๆ
และอีก4คนนี้ไม่ต้องบอกก็รู้เพราะนั่งอยู่กับภูมิใจไทยอยู่แล้ว ก้าวไกล
ขวัญเลิศพานิชมาศชลบุรี
ชลบุรีคารมพลพรกลางมันเชียร์ชื่อ
อันนี้แน่นอนเลยพีระเดชคำสมุทรนี่สสเชียงรายนะก้าวไกล
ครับ
ก็ภูมิใจไทยเอกภาพเพียรวิเศษเชียงรายก็ภูมิใจไทยครับ
แล้วอีกหนึ่งหน่อจากประชาชาติปัตตานีอนุมัติสู่สารอไปไหนเอ่ย
อนุมัติสู่สาลอตอนนี้อยู่พรรคประชาชาติแต่คนที่หล่อเลี้ยงดูอยู่เขาบอกกันว่าชื่อบ้านใหญ่ที่ชลบุรี2ถามว่าไม้เด็ดอะไรที่ทำให้งูเห่าฉากหน้า12จึงโหวตสนับสนุนร่างพรบงบประมาณทั้งตีกลองกันลั่นของกันตั้งแต่ต้นว่าจะคว่ำงบประมาณ
เขาบอกว่ามีดีลลับคราวนี้เนี่ยนอกจากดีลกับลุงป้อมดีลกับคุณอนุทิน
ครับ
ก็ดีลกับลุงตู่ด้วยใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไงพี่โอ
ปรากฏการณ์แรกคือวันที่31วันอังคาร
ครับ
31พีรวิทย์เรืองรือดลภาคพร้อมกับพรรคเล็กกลุ่ม16นั่นแหละ พบนายกลุงตู่ครับ
อันนี้คือวันแรกของการประชุม
ถูกต้อง
งบประมาณ
และพูดคุยกันถึงเรื่องการมาธิการงบประมาณครับ
ครับ
ว่ากันว่าได้โควต้าไปหนึ่ง ต่อมาปรากฏการณ์ในวันที่31เช่นเดียวกัน3ปอพูดคุยกันว่าเสาหลักอย่าให้ล้ม
อย่าให้แตกแถว ใน3ปอเองโอเค
ใช่ นั่นจึงเป็นที่มาของความเข้มแข็งแต่ความเข้มแข็งนั้นไม่ชัดเท่ากับกรณีนี้
รุ่ งขึ้นวันที่1นะเห็นบอกว่ามีดีลลับเพิ่ม
มีพลโทคุยกับผู้มากบารมีณโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่ง
ซอยรางน้ำไหม
<laughs>
ไม่รู้มันมีหลายโรงแรมซอยรางน้ำ
เลี้ยวเข้าซอยได้ไหมเลี้ยวเข้าซอยได้ไหม
แล้วมีพลเอกคุยกับร้อยเอกด้วยเหรอ
มีพลเอกคุยกับร้อยเอก
ครับ
และว่าด้วยเรื่องของกันมาธิการเขาว่ากันว่าได้มา3
เขาแบ่งอย่างนี้พลเอกกับร้อยเอกเนี่ยเขาแบ่งกันเองเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยโควต้าของพรรคพลังประชารัฐในปีก่อนๆเนี่ยได้13ที่นั่งจะมาจากพรรคหรือมาจากสัดส่วนครม.ก็ได้13
อ๋อนี่คือกันมาธิการในโควต้าพรรค
งบประมาณเดิมตอนนั้นมี116ไง
ครับ
พอแยกพรรคออกไปคือพรรคเศรษฐกิจไทยเขาก็บอกว่าเมื่อพลังไปตกลงกับพลเอกในพลังประชารัฐเอาไป10เพราะฉะนั้นมันเหลือ3ก็ต้องให้ร้อยเอกสิ
ครับ อ๋อนี่จึงเป็นที่มาของการมาธิการในโควต้าพรรคเศรษฐกิจไทย
ครับ
3คนครับ เขาว่ากันว่าการมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ละคราวล้วนแล้วแต่ขาใหญ่ทั้งสิ้น
เพราะว่าต้องกระดูกเขี้ยวหนักเนื่องจากว่า หลายคนในกรรมาธิการงบประมาณพี่โอเคยได้ยินใช่ไหมใช้การตบตีข้าราชการ บางคนถึงขนาดไปขู่จนกระทั่งมีการร้องต่อปปช.
ใช่
นะครับ
บางคนเขาบอกว่าสามารถที่จะตามไปล้วงงบที่ท้องถิ่นตั้งไว้แล้วซุกซ่อนอยู่ให้ออกมาได้
แต่งูเห่าไม่ได้มีแค่12ตัวนะ
อะไรนะ
งูเห่าไม่ได้มีแค่12ตัวว่ากันว่าน่าจะถึง19ตัวแต่คราวนี้ใช้ฤทธิ์แค่12
แสดงว่ามีไม้เด็ดอยู่อีก7
ไม้เด็ดอีก7นะอันนี้เป็นทำให้เหตุผลที่
โอ้โห
ตอนแรกๆถูกจับตามองว่าพรรคเศรษฐกิจไทยจะไปล้มหรือไม่แต่ก็ได้รับคำอธิบายจากภายในคนเศรษฐกิจไทยบอกว่าจะไปล้มได้ยังไงเนื่องพรรคฝ่ายค้านไม่มีเอกภาพจัดการงูเห่าภายในไม่ได้
นั่น
เสียงของเศรษฐกิจไทยก็ไม่พอ
แสดงว่าพรรคเศรษฐกิจไทยที่สยบตอนนี้ไม่ได้บอกว่าความเคลื่อนไหวจะไม่ปรากฏหากว่าพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดจัดการงูเห่าของตัวเองให้อยู่หมัด
ถูก ค่อยมาว่ากัน
16 เสียงจึงจะ acting
ค่อยมาว่ากัน